ดีท่านผู้ชมค่ะอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะเราทำเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างดินโดย แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสของเรานะคะวันนี้วันที่ 10 ของเดือนสิงหาคม 2024 เรามาปลูกต้นองุ่นนะคะอ้าวน้องวินวี่ เราเตรียมหลุมไว้แล้วคือหลักการของเราเราจะไม่ขุดหลุมลึกนะคะเราจะไม่ลึกนะเราจะเอาแค่นี้แต่ทีนี้ เราจะลองก้นหลุมก่อนวินวี่เราจะลองก้นหลุมด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะตัวนี้คือเราหนักเรื่องของจุลินทรีย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเราจะเป็นอย่างนี้นะคะกล้อง pan มาดูนิดนึงนะคะ ของเราจะเป็นลักษณะของการผสมนะคะก็คือมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องดูโอ้น้องเขาติดสติกเกอร์ไหมนี่นะคะให้ดูตรงนี้นะคะว่าของเราเนี่ย เราก็จะมีฮิวมัส 50% ยิปซัม 20% นะคะโดโลไมต์ ซีโอไลท์ฟอสเฟตเคียงคาวที่จริงแล้วอย่างกับ อย่างเงี้ยนะคะบางทีเนี่ยสูตรพวกนี้คลาดเคลื่อนได้หมายความว่าในกระสอบเนี่ยมาตรฐานอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของพูดผิดเอาใหม่ก็คือหมายความว่าน้ำอ้อยบอกว่าถ้าเป็นบางสวนนะคะที่เขาจะใช้อ่ะ เขาก็จะสั่งมาว่าเอ้ยดินเขาเป็นแบบโน้นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็จะใส่ ลักษณะว่าสูตรนะคะปรับสูตรตามความเหมาะสมของดินแต่ละเจ้านะคะดินแต่ละแปลงอันนี้น้องไม้ใส่เนี่ยประมาณ3 ขีดอ่ะ น้องวินวี่เอาลง วี่เอาลงค่ะพอลงปุ๊บนะคะคุณผู้ชมก็เอาใส่อย่างเงี้ยนะคะเกษตรกรเขาก็จะใส่รองก้นหลุมนี่คือลักษณะของการรองก้นหลุมนี่เราก็จะใส่อย่างนี้เลยวี่ใส่เลย วี่ใส่เพราะของเราเนี่ยดินแปลงเนี่ยเป็นดินที่ จะเห็นได้ว่าเราทำผสมผสานนะคะเห็นไหมมีมะเดื่อฝรั่งมีฝรั่งนะคะ มีหน่อไม้ฝรั่งมีต้นชะอมมีผักมีพืชผักสวนครัวทั้งหมดเลย เราทำแปลงเล็กๆนะคะเป็นโมเดลนี่น้องวินวี่ก็ปลูก แล้วก็ผสมรองก้นหลุมใส่อย่างนี้นะคะ ใส่ไปนี่นะคะ เราปลูกทั้งหมดเนี่ย6 ต้นนะคะเราจะปลูกไต่ โครงตรงนี้ไว้นะคะเราทำโครงไว้ก่อนละทีนี้ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวให้น้องวินวี่เอากบนะคะนั้นรองก้นหลุมวี่ก็ใส่อันเนี้ยเป็นตัวธาตุอาหารพืชนะคะทีนี้ตอนที่ได้ไปเนี่ยเราก็ไม่เอา ให้เด็กอ่ะ ให้เด็กเขา เขาเรียกอะไร เดี๋ยวดูก่อนแกะได้ไหมให้เด็กใส่นี่หนาแน่นมากค่ะโยนกระลุกกุ๊กกระลุกกุ๊กตาม อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราโยนไปตามไอ้ที่เขาส่งไปรษณีย์ แล้วก็ไปถึงก็อาจจะตัดนิดนึงนะคะอย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ ของเราเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งที่เราทำก็คือการที่เราไม่ทิ้งดินแล้วก็ เราทำลักษณะของการที่ ไม่ทิ้งสิ่งแวดล้อม แล้วก็เราทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยผลิตออกซิเจนให้เราด้วย เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดเลย อันนี้ของเราเนี่ยเราเรียกว่า Humus Plus Mineral นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามาก็ได้ไปอย่างนี้เลยนะ ได้ไปอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ วิธีการนะคะก็คือใส่นะคะ แล้วก็ลดน้ำภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรา ที่จริงแล้วชื่อของเขาคือ Humus Plus Mineral นะคะ ก็คือเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นออร์แกนิกเลย เป็นธรรมชาติของเขาอะคือ แต่เราเสริมความเป็นธาตุอาหารนะคะ อันนี้คือธาตุอาหาร นี่นะคะ นี่ ทีนี้ ไอตัวนั้นหนักจุลินทรีย์ตัวนี้หนักธาตุอาหาร เราอัดธาตุอาหารเข้าไป พอน้องวินวี่ใส่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ พี่ก็จะใส่ตามนะคะ ใส่น้องวินวี่ เดี๋ยววินวี่ก็จะเอาน้ำมาลดนะคะ แต่ว่าทีนี้เราจะปลูกให้ครบเลย นี่ อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีนะ แต่บอกไว้ก่อนว่า อันเนี้ยมันก็ของเราเนี่ยจะเป็นผง เพราะนั้นถ้าเวลาเราหว่านนะพยายามอยู่เหนือลมนะคะ เห็นไหม สมมติแต่ว่าน้ำอ้อยชอบอย่างนี้นะคะ เวลาเราหว่านปุ๊บเนี่ยไอ้ผงที่ไปเนี่ยมันก็จะไปช่วยแบบว่าทำให้แมลงมันไม่มีอ่ะ ก็คือเราจะอยู่เหนือลมอ่ะ แล้วให้ลมส่งเอา เหมือนพ่นนั่นแหละค่ะเนี่ย มันก็จะไปอย่างนี้ แต่ถ้าใครไม่ต้องการนี้เราก็หว่านต่ำๆนะคะ เพราะตัวนี้มันจะเป็นแบบลักษณะเป็นผงเป็นฝุ่น เพราะเราอัดธาตุอาหารเข้าไปเงี้ยค่ะเราลดน้ำเลย เราก็จะใส่ตะกะของเราเนี่ย เราใส่ให้เกินปลายใบนะคะ สมมติถ้าอันนี้เนี่ยที่จริงแล้วนะ เราใช้กับดอกกล้วยไม้เนี่ย เราใช้แค่ช้อนเดียวนะคะ แล้วจะเห็นความอัศจรรย์ของเขาอันเนี้ย อันนี้คือตัวที่เป็นตัว top ของเราเลย ตอนนี้ top สูงสุดของเรานะคะ ก็คือตัว Humus Plus Mineral ตัวนี้นะ ก็คือเราได้ไปแบบกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างนะน้ำอ้อยก็จะไปฝากเบอร์โทรไว้ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอ ทีนี้สมมตินะ พอข้างบนเนี่ยเราสามารถใส่ตัวนี้เสริมอีกได้ ใส่ยังไง ม้อยหนักให้เกินปลายใบคำว่าปลายใบหมายความว่านี่อะวัดใบ ปลายใบคืออย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ยโอ้วินวี่นี่เก่งมาก นี่นะคะ แล้วเราก็หว่านไปอย่างนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูบางทีบอก เนี่ยคลิปของน้องวินวี่ <laughs> เพราะเขาแล้วก็คลิปของลูกหมีเขาก็บอกว่าคลิปของลูกหมี คลิปของน้องปุ้ยเขาบอกคลิปของเจ้าปุ้ย นี่นะคะ อันตัวนี้มันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของ แมลงด้วยนะ เพราะว่าของเราเนี่ยมันจะมีพวกกำมะถันมีซัลเฟอร์ แล้วที่สำคัญคือ ความเป็นธาตุเหล็กของเขาสูง ตรงนี้เราต้องระวังในการผสมสูตรนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยผลตามมาเนี่ยหมายถึงว่าผลไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีการสะสม เหล็กมากเกินไป เขาเรียกว่าโลหะหนักเหมือนกับที่หลายๆสวนเจอนะคะ คือเหมือนสวนเวียดนามอ่ะ คือปลูกทุเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยทุเรียนเนี่ย ดูดเอาพวกไอ เขาเรียกโลหะหนักนะคะ ก็คือมีธาตุเหล็กเยอะเกิน พอผลผลิตทางการเกษตรเรา มันมีธาตุเหล็กเยอะเกินเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาคืนหมดเลยนะคะ คือโดนแบ็คลิสต์เลย ไม่เอาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะใส่อะไรลงไปเนี่ยของเราเนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่งนะคะของในสายงานของเราคือเราชนะด้วยระดับเวที แล้วต่อยอดมาเป็นฮิวมัสพลัสมินเนอรัลเพราะนั้นทุกอย่างเราเข้าแลบหมดนะคะ เรายืนบนแลบหมด เราต้องยืนอยู่บนวิชาการวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างคือวิทยาศาสตร์ดินหินทรายนะคะ ก็วันนี้ น้ำอ้อยก็ปลูกทั้งหมด6ต้นนะคะ ก็น้องวินวี่ได้โชว์ให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกอีกที่เหลือนู่นนะ มาทั้งหมด6ต้น แล้วถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอเราอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ก่อนนะน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูว่าเฮ้ย น้ำอ้อยวินวี่เลิศพากันปลูกเหมือนที่เราน้องเลิศไปพาไปปลูกไอ้ต้นฝรั่งนะคะ เราก็ยังไม่ได้ไปดูเลยตอนนี้พี่ชายบอกว่าลูกฝรั่งติดทุกลูกทุกต้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ไปดูอันนั้นน่ะไปปลูกกับน้องเลิศวันนี้มาปลูกกับน้องวินวี่ ทีนี้เดี๋ยวก็มาดูว่าเราอย่าลืมมากดติดตามไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวได้อาทิตย์หนึ่งลงดินอาทิตย์2อาทิตย์เพราะฝนจะทิ้งช่วง ฝนตกชุกมากนะคะ เสร็จแล้วไม่พอเนี่ย ฝนก็จะทิ้งช่วงอีกตกชุกแล้วทิ้งช่วง อย่าลืมว่าเราเจอเหตุการณ์เนี่ย เอนิโยแล้วจะมาลานิยา ลานิยาก็คือมาเร็วไปเร็วหนักแรง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวปลูก องุ่นกับน้องวินวี่เสร็จแล้วนะคะแล้วน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูว่าลงไป1อาทิตย์เราเจอปัญหาอะไรบ้าง1 2 3 4วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้สำหรับการแบ่งปัน อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูในลิงก์ด้านล่างน้ำอ้อยฝากไว้ลิงก์ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือ มาทำในวิธีของภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราคือปลูกองุ่นโดยการรองก้นหลุมด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนนะคะก็คือตัวนี้นะแล้วก็ มาเสริมด้วยธาตุอาหารคือตัวท็อปสุดของเราคือตัวนี้นะคะ ในการที่จะลดนะเราเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะวันนี้น้ำอ้อยก็ จะกราบลาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะแล้วการแบ่งปันสำหรับภายใต้ครอบครัวมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไว้ก่อนเลยแล้วน้ำอ้อยจะมารีวิวให้ดูนะคะวันนี้แบ่งปันภายใต้แบรนด์เราไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ